สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนมนาเช่นเคยครับวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคมปี หกแปด คลิปที่ สอง ของวันนี้นะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเน้นในส่วนของเจ้าตัว Toyota Commuter สองจุดแปด เป็นรถตู้หน้ายาวนั่นเองครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับในส่วนของวิดีโอชุดนี้นะจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรุ่นนี้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเกียร์ธรรมดาเกือบทั้งหมดนะครับแล้วผมจะแจ้งทั้งปีนะครับแล้วก็เกียร์ แล้วก็ที่สำคัญคือเลขไมล์แล้วก็ราคาให้เลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนครับดูทั้งหน้าเรานี้ทั้งหมดทั้งโซนนี้นะมีทั้งหน้าสั้นด้วยนะหน้าสั้นก็มีนะครับแล้วก็หน้ายาวสักประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะมาดูเลยคันแรกครับเพื่อนครับนี่ หน้าตาแบบนี้เลยนี่คือเป็น ปี ยี่สิบ นะเพื่อนนะเกียร์ธรรมดาคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับสี่ร้อยหนึ่งกิโลขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลุยกันเลยสามห้าหนึ่งเจ็ดนะ สามห้าหนึ่งเจ็ด เก้าเก้าเก้าครับ นี่คันต่อไปเลยเพื่อนในส่วนของคันนี้สามสองเจ็ดสี่นะครับสามสองเจ็ดสี่ปียี่สิบเหมือนกันเกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรขายราคาเดียวกันครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับใครอยากได้แคปหน้าจอหรือโทรมาได้เลยนะครับเนี่ยไปเลยครับต่อเลยคันต่อไปเป็นสามเจ็ดเจ็ดห้าครับ สามเจ็ดเจ็ดห้านะครับ เป็นปียี่สิบเกียร์ธรรมดาเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรขายราคาเดียวกัน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับใครอยากได้แคปหน้าจอ หรือโทรมาหาหนุ่มน้ำมนต์คนมนาได้เลยคันต่อไปเลยครับเพื่อนสามสี่เจ็ดสี่ครับ สามสี่เจ็ดสี่ปียี่สิบครับเกียร์ธรรมดาเลขไมล์ที่ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรคันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทครับอ่าไม่แปดหมื่นแปดพันนะคันนี้ สามสี่เจ็ดสี่ครับคันต่อไปครับเพื่อน สามห้าหนึ่งสาม สามห้าหนึ่งสามเป็นปียี่สิบเหมือนกันเกียร์ธรรมดา คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับคันนี้ขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ครับ ต่อไปเลยเพื่อน สามเจ็ดหนึ่งสี่ สามเจ็ดหนึ่งสี่เป็นปียี่สิบเกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ สามแสน ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหก กิโลคันนี้ขายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ เก้าสองเก้าครับคันนี้สามเจ็ดหนึ่งสี่ ต่อไปเลยครับเพื่อนๆสามแปดสี่สี่ครับสามแปดสี่สี่ปียี่สิบเกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าเก้าเก้าครับเพื่อนๆซื้อได้ซื้อนะเพื่อนคันนี้เข้าใหม่นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สี่หกสี่สองรอราคานะเพื่อนนะ นี่หลงเข้ามาคันหนึ่งนะ inspector ยังไม่ได้ตรวจนะครับยังไม่ได้ดูรายละเอียดตัวรถนะอ่ะข้ามมาสีขาวเลยสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งคันนี้เป็นปียี่สิบเกียร์ธรรมดาเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน หกร้อยสองกิโลขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าเก้าเก้า ครับ สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ครับ ต่อไปเลยเพื่อน คันนี้ปี ยี่สิบ เหมือนกันครับ สามเจ็ดหนึ่งสอง ครับ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรขายอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า ครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่อไปเลยเพื่อน ดูไปเรื่อยๆนะครับ คันไหนถูกโฉลกถูกใจแคปหน้าจอหรือโทรหาผมน้ำมนต์คนมะนาได้เลย สามเจ็ดหกสอง สามเจ็ดหกสอง ปี ยี่สิบ เหมือนกันครับ คันนี้นะครับ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนกับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ขายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าหกเก้า ครับคันนี้ อ่ะ อ่ะ มี สี่ ประตู สองจุดแปด จี สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดา มาคันหนึ่งคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กับหกร้อยสิบแปด กิโลขายที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ ขับสี่นะ สีขาว สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ อ่ะ ต่อไปเลยครับ รถตู้ครับ คอมพิวเตอร์หน้ายาว สามเจ็ดหนึ่งเก้า ครับ คันนี้เป็นปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดาเหมือนกันครับ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอาละสินะครับ โดนใจคันไหนแจ้งได้เลยนะครับ และสีส้มนะครับ ยังมีให้เลือกอยู่หนึ่งคันครับ คันนี้เป็นปี สิบเก้า นะครับ เป็นสี่ประตูสีส้มเกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสอง กิโลประมาณนี้นะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ คันนี้สีส้มครับ มีให้เลือกหนึ่งคัน เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง ครับ ต่อไป อ่ะ คันนี้ขายได้นะเพื่อนนะ หน้าใหม่ด้วยหน้าโลโก้นะครับ เป็นทะเบียน เจ็ดเจ็ดสามหก นะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ปี ยี่สิบ เป็นรุ่นมิด สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง กิโลขายอยู่แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครอยากได้รีบมาเอาเด้อคันนี้ เป็นแคปยกสูง สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาและเป็นตัวขับ สี่ ครับ นี่ทะเบียนนี้นะ เจ็ดเจ็ดสามหก ครับ ต่อไปหน้าสั้นครับเพื่อนๆ นี่มีให้เลือกอยู่บ้างนะครับ คันนี้ เจ็ดสี่แปดแปด นะครับ เจ็ดสี่แปดแปด เป็นรถเป็นปี สิบเก้า นะเพื่อนนะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กับ แปดสิบแปด กิโลเมตร ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ เจ็ดห้าเก้า ครับคันนี้ นี่นะ เจ็ดสี่แปดแปด ครับ ต่อไปหน้ายาวครับ เป็นปี ยี่สิบ ครับเพื่อนเกียร์ธรรมดา เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กับ แปด กิโลขายอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า ครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ราคา ผมบอกเลยน่าซื้อนะเพื่อนนะ สามเจ็ดหกเจ็ด ครับ ใครอยากได้แจ้งผมมาแล้วกันนะ ต่อไปเลย สามสองเจ็ดหนึ่ง เพื่อนๆ สามสองเจ็ดหนึ่ง คันนี้เป็นปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กับ เก้าร้อยสิบสาม กิโลเมตร ขายอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า ครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ นี่ครับ สวยๆเลย Camry สองจุดห้า จี สีดำครับ มีโผล่มาคันหนึ่งปี สิบเก้า นะ เป็น สองจุดห้า จี เบนซินธรรมดาเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะครับ ขายอยู่ที่ หกเก้าเก้า เพื่อน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครได้รายละเอียดแจ้งมาแล้วกันเนาะ ต่อไปเลยหน้ายาวครับเพื่อนๆเป็น สามเจ็ดหกเก้า สามเจ็ดหกเก้า ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ขายอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า ครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาละสิ เอาเลยครับเพื่อนคันไหนก็ได้แล้วทีนี้ ไปเลยครับ ต่อไปเป็นหน้ายาวเหมือนกัน สี่แปดห้าแปด สี่แปดห้าแปด เป็นปี สิบเก้า เกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กับ เก้าร้อยหก กิโลขายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ เก้าหกเก้า ครับเพื่อนๆคันนี้ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ สี่แปดห้าแปด อ่ะ อัลติสโฉมปี สิบเก้า ยี่สิบ คันนี้ยังไม่มีราคานะ เริ่มต้นที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะเพื่อนนะ ต่อไปหน้ายาวอีกคันหนึ่งครับ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด เพื่อนๆ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด คันนี้ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ที่ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่ กิโลโดยประมาณ ขายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เอาละสิ เพราะราคามันแล้วแต่ล็อตนะเพื่อนนะ บางท่านก็บางคันก็ถูก บางคันก็ราคาเหมือนกัน แล้วแต่จังหวะเราเลยเพื่อนๆนี่ คันนี้ เก้าสองเก้า อ่ะ ใครซื้อได้ซื้อครับ ไปแถวที่ สอง อันนิดนึงนะ ส่วนที่จอดอยู่เรียงรายอยู่ตรงบริเวณนี้คือรอส่งมอบนะเพื่อนนะ อ่ะ อันนี้เข้าคิวสปานะ นี่ พวกเราจองมาก็อยู่ประมาณนี้ครับ เข้าคิวสปา สปาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ่ะ หน้ายาวคันต่อไปแถวสองครับ สามเจ็ดสี่เก้า คันนี้ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน กับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ขายอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าสี่เก้า ครับ คันนี้ ต่อไปจะเป็นกลุ่ม สี่ ประตูยกสูง เป็นตัวขับ สี่ นะคันนี้ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา สองสองหกเก้า คันนี้ยังไม่มีราคาแต่ว่าราคาที่ขายคือ หกเก้าเก้า ครับเพื่อน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีบอลเงินใครอยากได้แจ้งผมแล้วกันนะ ผมเลือกเลือกรถไว้ให้ คันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เป็นรถจดผู้โดยสารนะ ขนส่งผู้โดยสารเป็นป้ายฟ้า สี่หกศูนย์หก คันนี้พิเศษก็คือว่าเป็นรุ่น สองจุดแปด จี แล้วที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ปี สิบแปด นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ แล้วเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กับ สามร้อยห้า กิโลขายอยู่แค่ ห้าแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นตัวท็อปนะ เกียร์ออโต้ ยกสูง ใครสนใจแจ้งมาแล้วกันเนาะ ต่อไปเพื่อนๆคันนี้เพิ่งเข้ามาครับ เป็นรุ่นเท่าที่ดูผมขออนุญาตดูนิดนึงอ่ะคันนี้ยังไม่มี report มาเพราะรอ inspector ตรวจก็ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เพราะว่าเป็นรุ่น สองจุดสี่ E plus นะครับ ปี ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับคันนี้ อ่ะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ หน้าหมูป่าปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ในหน้านี้ ราคายังไม่มานะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์น่าจะไม่ถึงแสนนะเพื่อนนะ กลุ่มนี้กำลังเข้ามาเยอะเลย อ่ะต่อไปคันนี้เป็นปี ยี่สิบ ครับเพื่อนๆ ปี ยี่สิบ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เป็นรุ่น สองจุดสี่ E plus นะ Prerunner ยกสูง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ขายอยู่ที่ ห้าหกเก้า ครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะส่วนคันนี้มีเจ้าของแล้วก็คือในส่วนของรถโครงส้ม ผมบอกเลยว่าตอนนี้ขาดครับ ขายดีมาก สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปรับสภาพให้ได้แบบเนี้ย เออ ใครอยากได้ request มาแล้วกันนะครับ อ่ะ หน้าสั้นมีอยู่โผล่ไปอีกหนึ่งคัน อ่ะ คันนี้ เก้าแปดสองสาม เก้าแปดสองสาม ปี สิบเก้า นะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนั่นเพื่อนนะ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน กับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ปี สิบเก้า นี่ เก้าแปดสองสาม นะ เผื่อใครสนใจแจ้งมาแล้วกันนะครับ ต่อไปครับ เก้าสองห้าเจ็ด ครับ เก้าสองห้าเจ็ด คันนี้ปี สิบเก้า เหมือนกัน เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซล เกียร์ธรรมดาเหมือนกันครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กับ สามร้อยหกสิบแปด ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ เจ็ดห้าเก้า ครับ ปี สิบเก้า คันนี้หน้าสั้น อ่ะ ยาวไปครับเพื่อนๆ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นโฉมปี ยี่สิบ นะ ปี ยี่สิบ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ E Prerunner นะ แต่ว่าราคาเนี่ยโดดไปที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็อยู่ที่ความพอใจของเพื่อนๆแล้วครับ สี่ศูนย์ศูนย์แปด ครับ คันนี้รถเพิ่งเข้าเป็นรุ่นปี สิบเก้า ยี่สิบ เหมือนกัน Prerunner สองจุดสี่ E Prerunner มี Carryboy ทรงสูง แต่ว่ายังไม่มีราคา อันนี้รถเพิ่งเข้าเมื่อคืนครับผม อ่ะ ไปครับ คันนี้เป็น สี่คูณสี่ ครับ สองจุดแปด ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา สองจุดแปด สี่คูณสี่ คันนี้เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ สีบรอนซ์เงิน สนใจแจ้งไว้เลย สองสองเจ็ดสี่ เพื่อนๆ ต่อไปหน้ายาวทั้งเซ็ตเลยนะครับหน้าอ่ามีอาจจะมีหน้าสั้นอยู่แจมอยู่คันหนึ่งอ่ะไป คันนี้ ห้าแปดเก้าสี่ ครับ ห้าแปดเก้าสี่ ปี ยี่สิบ นะครับ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กับ แปดร้อยยี่สิบหก ขายอยู่ที่ เก้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีล้อแม็กเรียบร้อยคันนี้นะครับ เก้าเก้าเก้า เพื่อนๆ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน เอง ใครสนใจ ห้าแปดเก้าสี่ แคปหน้าจอหรือโทรมาได้เลย ห้าแปดเก้าศูนย์ คันนี้ก็มีล้อแม็กเหมือนกัน ห้าแปดเก้าศูนย์ คันนี้เป็นปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดาเพื่อน เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ครับอ่ะ ไม่ต้องถามนะส่วนของราคามันต่างกันยังไง เพราะเขาเป็นการออกราคาจากส่วนกลางนะนี่ ก็โชคดีตรงไหนก็ว่านไปเพื่อนทันคันไหนก็ว่านไป ห้าแปดเก้าศูนย์ คันนี้ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทครับอ่ะไม่แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไปครับคันต่อไป สามห้าหนึ่งสี่ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาปี ยี่สิบ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน ครับอ่ะสามห้าหนึ่งสี่ นะครับ ต่อไปครับเพื่อนๆในส่วนของ สามห้าหนึ่งหก ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กับ ห้าร้อยยี่สิบหก ขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอาละครับ ชอบคันไหนแจ้งได้เลย สามห้าหนึ่งหก ครับเพื่อนๆ ต่อไป คันนี้ สามแปดสี่สอง สามแปดสี่สอง ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดาครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กับ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ขายอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า ครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อยากได้คันไหนแจ้งหนุ่มน้ำมนต์มาครับ ไปอีกนะครับเพื่อนๆ หน้าสั้นอะหน้าสั้นมีหนึ่งคัน เก้าแปดสองหนึ่ง เก้าแปดสองหนึ่ง ปี สิบเก้า เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซล เกียร์ธรรมดา เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบแปด ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ ต่อไป คันนี้เป็นปี สิบเก้า นะ เจ็ดเจ็ดแปดสี่ เจ็ดเจ็ดแปดสี่ ปี สิบเก้า เกียร์ธรรมดา เลขไมล์อยู่ที่ แปด แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรเพื่อน ขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ เก้าสามเก้า ครับคันนี้ อ่ะคันนี้เผื่อทันนะเพื่อนนะ สามสามเจ็ดหก เป็นรุ่นหนึ่ง เป็นสี่ประตูเตี้ยนะเพื่อนนะสี่ประตูเตี้ย ปี สิบหก เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กับ สี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครสนใจคันนี้แจ้งผมมาแล้วกันนะ อ่ะเผื่อเผื่อทันนะเพื่อนนะอ่ะคันสุดท้ายครับเพื่อนปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดาครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน กับ สามสิบสี่ กิโลคันนี้ขายอยู่ตองเก้าครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งหมดนี้ เป็นชุดที่พร้อมขายพร้อมราคาที่ผมแจ้งและเลขไมล์ตามนี้นะครับ อาจจะมีเลทเหวี่ยงขึ้นนิดนึงในการขับเคลื่อนย้ายอยู่ในโกดังนี่แหละเพื่อนครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นรถที่พร้อมขายนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดสนใจในส่วนของเจ้าตัว Toyota Commuter สองจุดแปด ผมมาทำวิดีโอให้แล้วนะ วันนี้จัดเต็มเลย สาม วิดีโอดูไล่เรียงกันเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาทำให้จริงๆ ก็วันนี้ถือโอกาส มาทำให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ไปเลือก ซื้อเอาไปใช้งานกันได้แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วย ไปแล้ว สวัสดีครับ